อ่าทุกคนตอนนี้นะครับก็กลับมาเหมือนเดิมทุกคนกับ map Pet Simulator X นั่นเองนะครับผมนี่ขอใส่ตัวที่ดีที่สุดไปเลยเพราะว่าผมเอาตัวดีๆไปทำหมดแล้ว ถามว่าทำอะไรนี่ไง ทำตรงอันนี้ daycare ทุกคนตรง daycare ปึ๊บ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 นี่ขอดูหน่อยได้ยังนี่ไงได้แล้ว ปึ๊บเคมาได้ห้าสิบห้าล้านโอ้นี่ทีเดียวเองแต่ว่าน้ำยาไม่ได้เยอะมากนะน้ำยา อืมใช่ทุกคนน้ำยาได้โคตรเยอะเลย ชืบเรียบร้อยครับผม เออนี่ไง ได้มาแล้ว ทุกตัวผมคืนแต่ว่าก็ทำเหมือนเดิมมาแหละ ไม่ต้องเอาออกหรอก นี่ เหมือนเดิมพวกเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลงครับผม จัดไป เยอะๆขอเยอะๆเหมือนเดิม สิบตัวโอเค ทีนี้ก็ใส่ไปให้หมดผมนี้เหลือตัวที่ตัวเดียว ฮู้ใช้ได้นี่มา มาทุกคนตอนนี้ ขอดูตรงนี้หน่อย ผมต้องใช้สัตว์เลี้ยงอีกประมาณสักพักหนึ่งเลยแหละ ถึงจะน่านะอันนี้เป็นรูปงูให้หมดใช่ไหมอันนี้ตัวที่เปิดไว้โอเค เดี๋ยวผมขอไปที่ตลาดเทรดหน่อยละกันช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปเลยทุกคนตลาด เพราะว่าไม่รู้จะไปทำอะไรดีนะครับผมตั้งแต่อัปเดตมานะ นี่อันนี้อยากได้ต้องมีฮิวทั้งหมดสิบตัวขึ้นไปอันนี้ระดับโปรนะโปร survival อันนี้ อันนี้อะไรเหมือนกันทุกคนอันสุดท้ายนั่นแหละ อันนี้ต้องต้องโหดๆหน่อยนะครับผมอ่ะไปเลย อันแรกเลยเราไปอันแรกแล้วก็ไปอันแรกครับผม ไม่ต้องไปอย่างอื่นนะครับอืม เอาอันไหนได้ก็เอาอันนั้นก่อน แต่ว่าผมอยากรู้จริงๆว่าที่อุกกาบาตจะตกวะตั้งแต่อัปเดตนี้มาผมไม่เคยเห็นอุกกาบาตตกเลยนะเอาตรงๆไม่เคยเห็นเลย มานะครับผมปึ๊บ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 อือหือกดเรียบร้อย แต่ว่าเมื่อมาตลาดเห็นทีไรเกมโคตรจะค้างเลยทุกคน ดูดิดูดิ ดูโอ้โหกระตุกมาก กระตุกจริงเลิกแต่เดียวก่อนแล้วกันเผื่อจะช่วยลดความกระตุกมาได้ เออก็ลดได้อยู่นะ นี่มาแล้ว เออมันก็ช่วยลดได้อยู่แล้วมั้ง โอ้หนึ่งคอริเลียนเจ็ดร้อยล้านแล้วเหรอเพื่อน แพงไปไหมแพงไปไหม ตัวละห้าพัน แต่เป็น hardcore อาจจะซื้ออยู่แหละ แต่นี่มันไม่ใช่ไง อันนี้ไปใช้นี่เหรอถ้าเป็น rainbow ผมจะซื้ออยู่นะเจ็ดสิบห้าล้านเนี่ย ผมจะไปเอาเงินออกมาจากธนาคารทุกคน อันนี้สอง million อันนี้เท่าไหร่นะ เอาสองร้อยสิบห้าล้านกูนึกว่ายี่สิบห้าล้าน โอ้ยี่สิบห้าล้านนี่กูตกใจแล้วเนี่ยกูรีบซื้อนะ ยี่สิบห้าล้าน สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบอ่ะเปิดร้านไหนละกัน โอเคมา ลงสัตว์เลี้ยงนิดนึงเอาตัวนี้ ครับผมเอาตัวละ สามร้อยล้าน สามร้อยล้านเกมครับผม ลงไปโอเค นี่ในไหนตัวละสิบห้าล้านใช่ไหม อือฮึ อันตรงนี้คือต้องใช้สัตว์เลี้ยง exclusive ซึ่งผมไม่มีสักตัวทุกคน เฮ้ย ตรงนี้คือออสรวมสัตว์เลี้ยงใช่ไหม ขอลองเอามารวมนิดนึงนะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตัวนี้ เอาให้หมดเลยมาดิ มาดีๆให้หมดเลยสิบสองตัวเนี่ย นี่ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยี่สิบหก trillion เป็น rainbow ไหม ตัวธรรมดาเหรออ๋อธรรมดา คือมันก็ใช้ได้นะเป็นยี่สิบหก trillion เอ้ยตัวนั้นมันแปดทินกว่า trillion แล้วนะ เออ ตัวตอนนี้ก็เราต้องสามารถใช้ฟาร์มได้นะครับผม อ่าเลือกสัตว์เลี้ยงก่อนแล้วกัน อันนี้คือ daycare เนาะ รอรอถ้าเราอยู่ในเกมอะ เวลามันจะเร็วทั้งหมดประมาณเร็วกว่าเดิมประมาณสามชั่วโมงมั้ง นะครับผมอ่าเออไลเมเตอร์ที่ผมได้ทำบ้างไหมเออใช่ได้ทำไว้ทำไว้ อันนี้ได้แล้วนี่ตัวหนึ่งตัวนึงก็รออีกหนึ่งชั่วโมงนะครับผม ตัวนี้ได้แล้ว นี่สีคอริเลียนนะครับผม ลองไปทำในตู้ daycare จะดีมาก เดี๋ยวเอามา reskill หน่อย อ่ะ reskill นิดนึง skill อะไรไม่รู้ทุกคนที่ติดมา อาจจะดีได้แต่ว่าไม่ได้ดูนะครับผมเฮ้ยผิดตัวไม่ใช่เหรอ เอ้นี่ strength หนึ่ง อันนี้โอ้ coin สอง โคตรง่องเลยทุกคน coin สองไม่เอาไม่เอาเอาอีกเอาอีก มา ดูอีกดูอีก ยี่สิบสามไม่คุ้มอ่ะ ผมอยากได้ผมอยากได้เป็นอันนั้น diamond อ่ะสักสี่สักสามขึ้นอ่ะ น่าจะดี เวลาทำในตู้ daycare อู้ strength หนึ่ง คนมีสิบสองคนมีสิบสองพันคนมีสิบสอง billion ก็หนึ่งหมื่นสองพันล้านทุกคน เออขอ diamond หน่อยโอ้โห gift สอง อืม diamond นี่คือไม่ได้เลยใช่ไหม แต่ถ้าเราทำในตู้ daycare ถ้าเกิดยิ่ง skill ดีมันจะยิ่งดี fantasy coin หนึ่งไม่เอา ไม่เอา ถ้าเอามาก็ cartoon coin มันก็คือจะเป็น coin นะ rainbow coin สี่ cartoon coin สองเฮ้ย rainbow coin สอง cartoon coin สอง มันก็ได้อยู่นะแต่ว่า ไหน diamond อะ เอามา ต่อผมต่อครับไม่เอาไม่เอาไม่เอา ต่อต่อต่อ โอ้ย agility หนึ่งยิ่งกว่าเดิมอีก ดีดีหน่อยเฮ้อะ คาตุ cartoon coin สอง เอ้ย เอ้ย ดีๆเธอทีมเวิร์กอ่ะเออได้อยู่แล้วมั้ง เฮ้ยเฮ้ย เอามาหน่อยก็ได้ละกันถ้าเป็นทีมเวิร์กอ่ะ โอเค ก็พอได้อยู่ อันนี้รวมรวมเป็นอันนั้นใช่ไหม อันนี้คือรวมเป็น golden เนาะใช่ไหมใช่ไหม ใช่ใช่ใช่แล้วคุณรวมเป็น golden มีตัวเดียวสิบสามเปอร์เซ็นต์ที่ไม่มีวันได้ตรงจากเกมนี้นะ ถ้าคุณรวมเพียงสิบสามเปอร์เซ็นต์นั้นคุณจะไม่มีวันได้นี่เป็นโคตรเท่ทุกคนขี่กลางอากาศเลยอ่ะเดี๋ยวผมไปดูใหม่ผมไปดูใหม่ มันเท่มากเลยนะตัวละหกพัน นี่หว่า นี่โอ้โหเท่จัดเท่จัดทุกคน ขี่กลางอากาศเลยเท่จริงเท่จริง อันนี้ตรงนี้หน่อยดูดิมีใครส่งอะไรมาให้ผมไหม ไม่มีเลย ไม่มีเลยครับผม อันนี้ธนาคารเนาะ ผมฝากไว้เท่าไหร่นะเกม ร้อยหกสิบสี่ล้านอ่ะเดี๋ยวอีกที่เหลือฝากไว้หมดให้หมดเลยแล้วกัน ปึ๊บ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  อือฮึ มันกดไม่ค่อยจะติดทุกคน อ่า กดรัวๆโอเค ลงไป ให้อยู่ในนี้ให้หมดเลยธนาคารเนี่ยสองร้อยกว่าล้านแล้วเนี่ย ที่อยู่ในธนาคารนะครับผม เราจะได้แคร์อีกเราจะได้แคร์ อันนี้โซน วี ไอ พี ใช่ไหม น่าจะใช่ทุกคน เอ่อตอนนี้ ตรงนี้ ไม่มีอะไรเลย hoverboard ตอนนี้ผมมีแค่ hoverboard เดียวเอง ขอดูหน่อย hoverboard อันนี้ก็อยากปลดล็อกอยู่นะอันนี้อันนี้ต้องไปที่โซนเทคโวตรง hardcore ทุกคน แล้วก็ปลดล็อกนะครับผมมันจะมีอยู่ แล้วอาจจะได้พาไปดูอันนี้อันนี้คืออะไรนะ อันนี้ level mastery ของ คืออะไรนะของอะไรวะ มันคือของอะไรอ่ะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ loot bag อันนี้ boost อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่น่าใช่ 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 อันไหนวะ อันนี้ไม่น่าใช่ ของอันไหนเก้าสิบเก้าอ่ะ เออไม่ใช่ ไม่ใช่ เออคือของอะไรวะทุกคนอยากรู้ป่ะ แล้วมันไม่ใช่มั้ง นี่ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกันทุกคน เออถึงจะได้ไอ้ hoverboard อันนั้นนะ ชิบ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 เร็ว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 โอ้ย ไม่มีใครมาซื้อร้านตูเลย จริงๆดิ อันตัวละสี่ล้านเป็นตัว basic ใช่ไหมเจ้าหมูหมูน้อยนะคนหมูน้อย เอ่อ อืมมันไม่มีตัวอะไรจะเล่นเลยนะคนไม่มีตัวอะไรจะซื้อเลยอ่ะ ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย เอ้ย แต่ตอนนี้ฝากในธนาคารเยอะมากเลยนะเนี่ย ชิบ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  นี่จะลองอะไรดูโคตรเท่นะคนอย่างเงี้ยยังชอบเลย เมื่อ ไอ้กระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นขึ้น ทำไมมันขึ้นยากจังวะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าทำไมมันขึ้นยากแปลกๆเหลือสองร้อยล้านเหรอ อืมโนนี่ อย่างเท่ ผมเราโคตรชอบการขี่การขี่ hoverboard อย่างนี้เลย วิวอ๋อไม่ขึ้นอีก ฟึบ อ่าฮะอ่าฮะ อันนี้ไงตัวที่เป็นอันนั้น ตัวเออเขาเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้นะคน secret secret เออตัวที่เป็น secret อันนี้อยู่มุมเลยเหรอเพื่อน แต่ก็ไม่มีใครที่จะมามูลนะเอาตรงๆดูดิ ไม่มีร่องรอยการมามูลอะ เอ่อ ตรงนี้เป็นตัว Exclusive อู้ ใช้ได้นี่หว่าโอ้ยเดี๋ยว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  ไปนึงนะ ร้อยเจ็ดสิบหกล้านสามร้อยเก้าสิบเก้าล้าน เออ อันนี้หนึ่งจุดแปด million มีโอกาสได้เจ้าไอตัวนี้ Axolotl ครับผม ตัว tiger ตัวแพนด้าแล้วก็สุดท้ายคือตัวใหญ่นะครับผม คือเราจะต้องเข้ามาในเกมก่อนทุกคนทุกอันนั้นกี่นาทีก็จะไม่ได้ทุกคนนั่นแหละ แล้วมันถึงจะได้ เออ โหตัวได้หนึ่ง gem ก็ว่ากูได้ยินเสียงมันจากไหน ใครเขาก็ซื้อครับผม พูดตรงแต่ผมไม่มี gem ซื้อผมมีศูนย์ gem ไม่ใช่ผมฝากธนาคารแล้ว อันนี้ตัวละสิบ บ้างอ่าอันนี้สิบใช่ไหม ให้สิบ gem พวกนี้หนึ่งล้านหนึ่งจุดห้าล้าน อันนี้ขอดูหน่อยโอ้มีตัวในหัวสักตัวเลย เออ ไม่มีอะไรจะทำจริงทุกคนวันนี้นะ ก็มึงกูอยากรู้มันขายได้ไหมวะ ไอแบบเนี้ย เนี่ยทุกคน เออ ผมไม่อยากรู้ไม่อยากรู้ มันจะขายได้ไหม ในเวลาผมเอาอยู่นู่นอยู่นู่น โหวันนี้วันนี้รู้สึกว่าเกมกระตุกมากๆเลยทุกคน หืมเลิกใส่สัตว์เลี้ยงเถอะพูดตรงๆมันจะช่วยได้ นะผมถ้าเราไม่ใส่สัตว์เลี้ยงนะ โอเค ทีนี้ก็ขอดู ผมอยากรู้ไงว่ามันจะได้ไหมขายได้ไหม เฮ้ยเราไปไหนเนี่ย เออถ้าเราจะตัวนี้ ถ้าผมเอาศูนย์ diamond ล่ะ ไม่ได้ทุกคนไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเอาศูนย์ diamond ไม่ได้นะครับผม เออจำไว้นะศูนย์ diamond บอได้ โอ้อันนี้จากสอง billion ตอนแรกอันนี้แล้วหนึ่ง billion ละ ตัวแมวมีดทุกคนแมวมีด อันนี้หนึ่ง gem ไม่มี gem ไปซื้อครับผม ผมไม่สู gem ครับไม่เชื่อเราดูได้เลย นี่ผมจะมีอยู่ทั้งหมดศูนย์ gem เลื่อนไป ผมอยู่อันดับสุดท้ายอะ คือไม่มี gem เอาแล้วแล้วไหนกลัว ใช่คือถ้าเกิดคุณมีศูนย์ gem นั้น เกมจะไม่จัดอันดับคุณด้วย คืออย่างน้อยคุณต้องมี gem เสียใจทุกคน เกมจัดอันดับผมแล้วทุกคนนะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเท่านี้แล้วกันไว้เจอกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้าทุกคนวู้